ทายกันก่อนนะว่าแป๋วแหววอ่ะจะกินผลไม้ห้าอย่างนี้จะกินอะไร รวมผลไม้ของแป๋วแหววจ้า รู้จักหรือเปล่า รู้จักหรือเปล่าแป๋วแหววอ่ะ โอ้โหยกขาด้วย ใส่สะโพกก็ได้ ใส่สะโพกก็ได้โอ้โหนี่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 อ่ะยกขาด้วยยกขาด้วยโอ้โห ยกขาใส่หัวยกขาใส่หัวนี่อืมอืมอืมย่อด้วยกำมือเขินด้วย พับเพียบกินเลยนะจะบอกให้ดูค่ะ เอาของแป๋วของแป๋วอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งดูกำไม่แน่นเลยค่ะดูค่ะดูค่ะเอาของหนูของหนูนะของหนู อ๋ออ๋ออ๋อ
เริ่ม
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะวันนี้นะคะเราก็มีผลไม้ทั้งหมดห้าอย่างนะคะอุ้ยยกอย่างนี้ก็จะเป็นสิบอย่างเนาะห้าอย่างด้วยกันนะคะมีกล้วยกล้วยนี้เป็นกล้วยน้ำว้านะคะกล้วยน้ำว้าแล้วก็ มันแก้วอันนี้ล้างแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ปอกเปลือกนะแล้วก็ลองกองนะคะมังคุดแล้วก็แตงโมนะคะแตงโมผลไม้ทั้งหมดห้าอย่างนะคะพี่ๆเดี๋ยวเราก็จะหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะให้แป๋วแหววลองดูนะคะเดี๋ยวพี่ๆลองทายกันก่อนนะว่าแป๋วแหววอ่ะจะกินผลไม้ห้าอย่างนี้จะกินอะไรผลไม้ชนิดไหนเป็นชิ้นแรกนะคะพี่ๆขา
แล้วก็มีไอติมด้วยนะครับผม
เออแล้วก็มีไอติมแตงโมด้วยนะคะจากคุณแม่ เอฟ ซี ผู้ใจดีส่งพิมพ์แตงโมมาให้ทำไอติมให้น้องแป๋วแหววนะคะน้องนิกยังไม่เคยให้แป๋วแหววกินไอติมนะคะไอติมที่ทำจากเอ่อเราทำกันเองนะคะใช้แค่เนื้อแตงโมปั่นเท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปลุ้นกันเลยว่าจะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราก็จะหั่นก่อนเนาะนะคะโอเคค่ะไปค่ะ นี่ก็จะเริ่มที่แตงโมก่อนเลยนะคะพี่ๆเอาเป็นพอดีคำนะคะพอดีคำนะ นี่แหละเนาะ
โอเค
พอดีคำแป๋วแหววนะคะ
แล้วว่าเราหาตะกร้ามาใส่ดีไหม
อืมเดี๋ยวเราจะไปหาตะกร้ามาใส่นะคะเดี๋ยวหั่นแตงโมก่อน อ่ะแตงโมเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปหาพ็อปสวยๆมาใส่แป๊บนึงนะคะไปค่ะแล้วต่อไปก็จะเป็นมันแก้วนะจ๊ะมันแก้วต้องยืนนะคะพี่ๆโอ้ my god มีดบาง เอาอย่างนี้แล้วกัน แต่จะปอกเปลือกนะคะจะปอกเปลือกเนาะ แต่จะหั่นก่อน ลูกค่อนข้างใหญ่นะคะ ตอนแป๋วแหววมาแรกๆเขากินไม่เป็นใช่ไหมตาอ้วน
เราจะ
แป๋วแหววกับแม่โดกินไม่เป็นนะคะตอนเขามาแรกๆเขากินมันแก้วไม่เป็นนะคะพี่ๆ
มาบอกเลย
โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะปอกด้วยต่อไปก็จะเป็น มังคุด นี่แต่ข้อเปลือกมังคุดอ่ะมันเป็นยาด้วยนะปอกไหมปอก น่ากินจังเลย
กินเลย
ผ่าครึ่งใช่ไหม
กินเป็นวงกลม สวยโอเค
สวย เราชอบไอ้เจาะแบบนี้เพราะว่าเวลากินจะจะเจาะอย่างนั้นมากกว่า
แล้ว
อ๋อเจ้ากุ๊กไก่ มีพี่กุ๊กไก่มาให้กำลังใจด้วยนะคะพี่พี่ อุ้ยหายไปครึ่งนึงเพราะว่าอยู่ในนี้ครึ่งนึงอ่ะเดี๋ยวค่อยแกะออกให้กับแมวนะคะ
อร่อยเพชร
พ่อแสนสุขบอกว่าหิวแล้ว อันนี้แข็ง
สวยมากครับผม
น่าทานมากเลยนะคะ
โอเคครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวกล้วยด้วยอ่ะ กล้วยนี่เป็นกล้วยน้ำว้านะคะน้องนี้ได้แช่น้ำเกลือเรียบร้อยแล้วนะคะกับแตงโมนะคะแล้วก็มันแก้วด้วย เอ่อลองกองกับมังคุดก็ล้างเหมือนกันนะคะพี่ๆล้างทุกอย่างเลย ใส่กล้วยไปเยอะเพราะว่าน้องนี้ขอทายว่าแป๋วจะกินกล้วยเป็นอันดับแรกนะคะ
คุณพ่อแตงโมนะครับผม
หรอ ฉันทายว่ากล้วยเลย จัดให้สวยๆหน่อยนะคะวันนี้เป็นวันพิเศษ พิเศษยังไงไม่รู้โอเคค่ะเดี๋ยวขอเตรียมผลไม้ก่อนเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยนะคะไปค่ะ รวมผลไม้ของแป๋วแหววจ้ากล้วยมันแก้วแตงโมลองกองแล้วก็มังคุดนะคะ นี่จะกินอะไรก่อนนะ มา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  มากินผลไม้โอ้ดีใจดีใจ ดีใจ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 เออดีใจดีใจจะได้กินผลไม้แล้ว ดีใจโอ้กราบด้วย โอ้โหดีใจดีใจโอ้โอ้โอ้ดีใจนางดีใจ เออเก่ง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  โอ้กราบโอ้โอ้โอ้ดีใจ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 โอ้ย่อด้วยย่อขอด้วยโอ้ อายกขาด้วยยกขาด้วยโอ้โหยกขาใส่หัวยกขาใส่หัวนี่ พ้อยขาก็ได้นะคะอาใส่สะโพกใส่สะโพกก็ได้ใส่สะโพกก็ได้ใส่สะโพกก็ได้โอ้โหนี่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  ย่อลงทำไงย่อลงทำไง ย่อลงยกขาย่อลงหมุนก่อนโอ้โหมันต้องเป็นไปตามสเต็ปนี่รู้หรือเปล่ารู้จักหรือเปล่ารู้จักหรือเปล่าแป๋วแหววอ่ะ โอ้โหยกขาด้วย โอ้เก่ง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  อ่าดีใจดีใจอย่างนี้แม่ใจละลายนะคะจัดชุดใหญ่ให้เลยขอบคุณค่าก่อนเออ โอ้ นั่งลงคอนั่งลงคอโอ้โหนั่งเลยสรุปกินกล้วยก่อนนะคะพ่อเอาจานเทลองกองได้เลยค่ะ กินแตงโมแล้วก็กล้วยนะคะแป๋วแหววอ่า อ๋อปิกนิกหน้าบ้านเลยวันนี้อือหือ นั่งเองอัตโนมัติอ่าพ่อกินด้วย อ่ากินด้วยกันหม่ำด้วยกันเลย อ๋อ สรุปคือแป๋วแหววกินแตงโมกับกล้วยก่อนนะคะ อ๋อ ปาร์ตี้เล็กๆหน้าบ้านนะคะ อืม อุ้ยดูพุง โอ้โห นางลูก พุงเริ่มจะออกใหญ่แล้วนะน่ะ
ไม่ก็พ่อมองอยู่นู่นนู่น
อืม ของคุณพ่อมีเหมือนกันนะคะ นี่จัดให้แป๋วแหววก่อนเก่งแล้วลูกเก่งแล้ว อยากให้ดูท่านอนจังเลยค่ะ <laughs> ดูค่ะ โอ้นางนอนขอเลย นอนกินขอเลย ปิกนิกเล็กๆน้อยๆหน้าบ้านนะคะ พับเพียบกินเลยนะ จะบอกให้ดูค่ะ โอ้ อร่อยสุดๆเลยอะ กินต่อไม่รอใครแล้ว อืม ตาเยิ้มๆเลยค่ะพี่ๆ ตาเยิ้มๆพุงแลบๆเลยนะคะ งานนี้ โอ้ชอบเหลือเกินแตงโม อืม โอ้โห มันถูกใจใช่ไหมลูก โอ้ มันถูกใจจริงๆเลย <laughs> ดูแก้มสิ ดูแก้ม ดูแก้มลูกสาวตาอ้วนนะคะ ดูพุงซะก่อน ดูแก้มดูพุง อืม นั่งกินแบบเขินๆ <laughs> ดูซิมีกี่ชั้นแล้วนั่นคอน่ะ ดูเหนียงซิ โอ้ย สาวน้อย เทเอ่อแตงโม ตะกร้านี้ให้ลูกด้วยค่ะ อืม เออ อร่อยเลยใช่ไหมลูก อ๋อเขาจับกินเองเขาโอเค เขาโตเป็นสาวแล้วเขากินเองได้เลยนะคะ วันนี้ก็อยากให้รางวัลลูกนะคะ ให้รางวัลเล็กๆน้อยๆนะคะ ป้อนผลไม้ เต็มปาก <laughs> วันนี้พิเศษหน่อยนะคะ มีลองกองกับมังคุดนะคะ พอดีวันนี้มีตลาดนะคะ ก็เลยจัดผลไม้ โอ้
ดิจ่าบอก ลูกกินไม่เป็นนะครับ
อ๋อ กินลองกองไม่เป็นอ่าตะกร้า ตะกร้า ตะกร้า ตะกร้า
ยกมาเลยลูกยกข้างล่างมาเลยลูก
เออเขาไม่ยกตะกร้าเขาเป็นคนเก่งแล้ว อ๋อสบายเลย อร่อยเลย อ่ะเอา อืม อ่ะเขากินเขาเองนะคะ พี่ๆ อ่ะ กินเองอร่อย อืม อ่ะ โอ้ยดูตาค่ะ ดูตาเหลือกค่ะ เออ ท่านใดจะมาปิกนิกกับแป๋วแหววยินดีต้อนรับนะคะ เก่ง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  โอ้โห
แล้วบอกลูก
กลัว เขากลัวเธอแย่ง <laughs> หันหนีหันหนีเออของแป๋วของแป๋วอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งดูกำไม่แน่นเลยค่ะดูค่ะดูค่ะของหนูของหนูนะ
เอาไหม
ของหนู
อาชีก่อนอาชีไง
อ๋ออ๋อ
อาชีก่อนของหนูยังไงของหนูยังไงเสียงก่อนเสียงก่อน
อ๋อ <laughs> โอ้ของหนูของหนูอุ้ยดูกลัวพ่อแย่งดูค่ะดูกลัวพ่อแย่ง <laughs> กลืนเลยค่ะ ยกกลืนเลย ลุกขึ้นแล้วรีบเคี้ยวเลยนะคะ งานนี้ โอ้ยนางกลัวพ่อแย่ง อิ่มแล้วทำยังไง อิ่มแล้วกราบขอบคุณยังไงลูก โอ้โห ดีใจดีใจ เห็นไอติมเห็นไอติมแตงโมดีใจดีใจขอ
ยกขาด้วยยกขาด้วย ยกขาด้วยยกขายังไง
โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห
ยกขาด้วย
เออขอครับขอ ขอนางขอ นี่โชว์ไอติมแตงโมหน่อยค่ะคุณพ่อ นี่นะคะ ไอติมแตงโมนะ
บนบน
ได้พิมพ์สวยๆนะคะ มาทำไอติมแตงโมจากคุณแม่ เอฟ ซี ผู้ใจดีนะคะ ส่งมาให้นะคะอ่ะ มาโชว์ซะหน่อย
พ่อได้ต้นไม้มาด้วย
มาโชว์ซะหน่อย
เอาบนสูไอ้เอาบนสูใครอยากกินไอติม
ใครอยากกินไอติม ใครอยากกินไอติมเอาโอ้โอ้นางนางนางอยากกินไอติม
เอาชูมองก่อนเอาชูมองก่อนเอ้ย
นางอยากกิน
อะไรอยากกินไอติมอยากกินไอติมทำไงลูก
อยากกินไอติมเอาโอ้โอ้โอ้
อยากกินไอติมทำไง
โอ้โอ้
ยกขาด้วยยกขาด้วยยกขาด้วย
โอ
ยก้ขาด้วยขายกขาไหนขายกยังไง
อ่าคุณปู่ได้ของกินมาให้ด้วยอ่ะหมุนรอแล้วอ่ะหมุนรอแล้ว
อ่ะจุ๊บเลยมุดอ่ะยกขาด้วยยกขาด้วย
โอ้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  โอ้โอ้เต้นแบบเขินๆยังเขินๆอยู่อุบอิบก่อนอุบอิบก่อน อ่ะอ่ะป้อนไอติมกินไหม กินไหม
เย็น
เย็นยังเย็นอยู่กินไหมลองดูสิ กินไหม
ไม่กินหรอก
ไม่กินไอติม สรุปแปลแววยังไม่กล้ากินไอติมนะคะเป็นครั้งแรกยังไม่ชิมนะคะอาจจะยังเย็นๆนะคะ อ๋อ เดี๋ยวเราไปดูนะคะคุณปู่ได้อะไรมาให้นะ
เช็คของก่อนเช็ค
เช็คของก่อน ว้าว
เช็คของ
อ่าเช็คของก่อนเช็คของก่อนเออดีใจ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  นะคะเช็คของก่อนคุณปู่ตัดต้นตุงหุงมาให้นะคะคล้ายๆต้นกระถินนะคะ คล้ายๆต้นกระถินแต่ว่าทางนี้เรียกว่าตุงหุงนะคะไม่รู้ว่าเอ่อแต่ละ พื้นที่เรียกว่าอย่างไรนะคะทางนี้เรียกตุงหุงนะคะพี่ๆเป็นยาด้วยนะคะต้นนี้นะคะคุณปู่ไปตัดมาให้เต็มคันรถเลยนะคะ นี่ สลับกันกินนะคะ ต้องมีต้นไม้แซมๆด้วยทุกๆวันนะคะอาไปแววกราบขอบคุณคุณปู่ด้วยลูก กราบขอบคุณยังไง กราบขอบคุณปู่ยังไงคุณปู่ตัดต้นไม้มาให้ด้วยกราบขอบคุณลูกกราบขอบคุณค่ะ เอ้ย อ่ะกราบย่อต้องย่อ ต้องย่ออ่ะย่อทำอะไรอ่ะ ย่อเต้นโชว์คุณปู่ด้วย โอ้ย
ใส่หัวดิ๊กๆก่อนมองก่อน
ดูค่ะ โอ้โห นี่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 แต่ละท่าโชว์ โอ้เก่งเก่งเก่งนะคะนี่ก็เป็นต้นตุงหุงนะคะ ถ้าแบบเอ่อ สังเกตอาการดูลูกๆนะคะแบบว่า ถ่ายไม่ปกตินะคะก็หาต้นไม้ต้นตุงหุงต้นทอน เอ่อต้นไทรต้นโพให้กินนะคะก็จะดีขึ้นนะคะ ช่วยช่วยได้เยอะเลยนะคะต้นไม้ก็เป็นสมุนไพรเป็นยาเหมือนกันนะคะพี่ๆ โอเคนะคะ
ลงมา
เดี๋ยว วันนี้นะคะน้องนิกจาขอ พักไว้เพียงเท่านี้นะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ให้ครอบครัวน้องมินนี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ โชว์หน่อยสิโชว์หน่อยสิโอ้โห ไอติมเดี๋ยวให้พ่อแสนสุขก่อนนะคะ อ่ะแปลแหววยังไม่เคยกินไอติมนะคะ ก็จะยังงงๆหน่อยเนาะเดี๋ยวลองให้พ่อแสนสุขดูซิจะกินหรือเปล่า ไหนแป๋วแหววไปมุดพ่อยังไงล่ะลูก โอ้ยติดแรงมากอ่ะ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 โอเคโอเคกอดกันอ่ะกอดกัน อ่ะกินไหม โอ้กินเลย พ่อแสนสุขชอบใจเลยโอ้ดู
โอ้สวยเลยแล้ว
ตกตกตก โอ้ยลูกสาวนี่ก็มุดแหละเนาะ อ่ะ
มาดินะ
ป้อนเป็นชิ้นเลย ไหนมัมไหม โอ้พ่อแสนสุขชอบใจใหญ่เลยค่ะพี่พี่
กูมาชุดเบี้ย
เออได้กินกระพูหูพรึบๆเลยนะคะถูกใจใหญ่เลยนะคะ โอเคค่ะนะคะ
ฮะ จ้าผม